วันนี้ผมจะมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆฟังครับสำหรับ avatara ครับซึ่งเป็นเกมที่เปิดบริการอย่างเป็นทางการให้กับเราเล่น สี่ เดือนก่อนที่แล้ว และวันนี้ครับเขาได้ทำการเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ สอง เซิร์ฟเวอร์ครับซึ่งเป็นเซิร์ฟเวอร์ C ที่ผมเล่นอยู่นะครับก็เพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากจะเล่นด้วยก็อย่าลืมครับดูที่ใต้คลิปก็จะมีชื่อเซิร์ฟเวอร์ครับและก็เพื่อนๆสามารถสมัครและก็เข้ากิลด์ร่วมได้เหมือนกันครับวันนี้ผมจะมาสรุปให้กับเพื่อนฟังครับว่าตัวเกมเปิดใหม่เนี่ยเราจะได้อะไรบ้าง สอง ก็คือระบบการทำตัวละครมีอะไรบ้าง สาม ก็คือเราจะมาพูดถึงว่าระบบการหาเงินหรือหารายได้ครับสำหรับตัวเหรียญโทเค็นของเกม avatara เนี่ยมีอย่างไรบ้างและเราสามารถหารายได้อย่างไรบ้างครับและอย่างที่สี่ครับก็คือเราสามารถหารายได้เนี่ยกี่ช่องทางและสามารถหาได้หนึ่งวันเท่ากับกี่บาทครับ เอาล่ะตั้งแต่ที่ผมเล่นมานะครับตอนนี้ก็คือทำ quest มาเรื่อยๆนะตอนนี้อยู่เลเวลห้าสิบหกนะครับตั้งแต่วันแรกที่เล่นมาเนี่ยตอนนี้เข้าสู่วันที่เจ็ดแล้วนะครับก็เล่นมาเพื่อนๆก็จะได้เห็นนะครับวันที่ผม live stream ตั้งแต่วันแรกวันที่สิบแปดผมก็ได้ทำกิลด์ขึ้นมาครับแล้วก็ได้เรียนรู้ต่างๆว่าตัวเกมเนี่ยมันหารายได้อย่างไรแล้วมีอะไรที่เราสามารถทำเงินได้เยอะมากขึ้นนั่นเองครับเดี๋ยวเรามาสรุปพร้อมๆกันนะเรื่องแรกเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปดูระบบตัวเกมก่อนเนาะว่าตัวเกมเนี่ยมันน่าเล่นหรือเปล่านะครับเออก็ได้เรียนรู้มาเลยนะคร่าวๆนะครับก็โอเคอยู่นะถือว่าเป็นเกมที่ไม่ได้เกลียดอะไรนะครับเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะ เล่นสนุกเอาง่ายๆครับใครที่ชอบแบบเกมสายบอทนะครับปล่อยจอทิ้งจออย่างเงี้ยครับให้กินค่าไฟเราฟรีๆอ่ะ แบบนี้เลยครับมันเป็นสไตล์แบบนี้เลยนะเรื่องของกิจเรื่องของ guild war อะไรยังไม่ลงนะครับณช่วงนี้นะมีการอัปเดตแค่เปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับและก็ของที่เขาจะให้สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับก็มีพวก boost อี พี ต่างๆเนาะของต่างๆนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าของต่างๆในร้านค้าเนี่ยมีการเผาผลาญดีมากครับโดยการใช้แร่ต่างๆนะซึ่งถ้าใครนะครับเป็นสายผู้เล่นจริงๆเนี่ยระบบ burn ของเกมนี้ค่อนข้างที่จะดีค่อนข้างที่จะดีก็ว่าได้เลยครับโดยทุกอย่างเนี่ยใช้แร่ตัวทาร่ากันหมดนะครับเรียบร้อยนี่แหละครับคือปัญหาของเกมนะว่าพอเราขึ้นสู่เวลสูงๆในสักระยะประมาณห้าสิบกว่าๆนะครับตั้งแต่ห้าสิบห้าไปเนี่ยมันจะเริ่มตึงนะครับตึงแบบไหนก็คือเราจะไปฟาร์มเนี่ยมอนมันโคตรตีแรงเกินนะครับเราต้องแบบว่าต้องทำของม่วงด้วยนะครับโอเคครับสำหรับระบบในการทำตัวละครเดี๋ยวเรามาไล่ดูแล้วกันครับว่าตัวละครเนี่ยเรามีฟังก์ชันอะไรบ้างครับอ่ะเริ่มแรกเลยครับในอุปกรณ์ของตัวละครของเราครับก็จะมีพื้นหลังนะครับเราจะไล่มาตั้งแต่พื้นขาวพื้นขาวเนี่ยมันก็จะเป็นพื้นแบบนี้ครับนี่คืออุปกรณ์พื้นขาวนะครับและเราก็จะไล่มาทำการสังเคราะห์ขึ้นมาครับเพื่อให้เป็นขั้นเขียวขั้นเขียวมันก็จะเป็นขั้นฟ้าขั้นฟ้ามันก็จะเป็นขั้นส้มนะครับ ขั้นส้มมันก็จะกลายเป็นขั้นม่วงนะครับจากขั้นม่วงเนี่ยมันก็จะกลายเป็นขั้นแดงนี่คือระบบขั้นนะครับโดยการข้ามขั้นของอุปกรณ์เนี่ยเราสามารถข้ามขั้นโดยใช้โหมดของสังเคราะห์ครับอย่างเช่นผมนะครับมีอาวุธสีส้มนะครับปุ๊บเราถึงจะสามารถขึ้นได้นะครับแต่การที่เราจะขึ้นได้เนี่ยเราต้องดูตรงนี้นะครับตำนานไปตำนาน level max บวกสิบห้าการปรับปรุงนะครับการที่เราจะขึ้นของม่วงนะครับนี่นะสำหรับอาวุธสีส้มเนี่ยจะยากหน่อยนะครับเราต้องทำตามเงื่อนไขนี้ครับเลเวลต้อง max สิบห้านะครับแล้วก็ต้องบวกสิบห้าด้วยเหมือนกันเราถึงจะสามารถนำมาสังเคราะห์ได้แต่ถ้าเป็นระบบธรรมดานะครับหรือถ้าเราไล่มาตั้งแต่สีขาวนะครับตัวอุปกรณ์สีขาวเนี่ยของเรานะครับให้ยกเป็น level max อย่างเช่นนะครับผมจะทำให้เพื่อนดูปึ๊บอย่างนี้ครับปึ๊บเรียบร้อยจากนั้นครับเราก็กดสังเคราะห์แล้วเราก็เลือกอุปกรณ์สีขาวครับปึ๊บแล้วก็ทำการนะครับเลือกนี่สีขาวเหมือนกันอะไรก็ได้นะครับขอแค่เป็นสีขาวเหมือนกันไม่จำเป็นต้องแบบว่าชนิดเดียวกันก็ได้นะครับนี่เราก็เลือกออฟได้เลยว่าเราอยากจะเอาอุปกรณ์นี้เป็นออฟอะไรนะครับปึ๊บนี่ ก็ทำการบูตขึ้นมาก็จะอัพขั้นเป็นสีเขียวครับสีเขียวก็เหมือนกันครับเราก็ทำให้เป็นสีเขียว max ก่อน max ก็คือหมายความว่าเราต้องยกระดับหรือเพิ่มเลเวลอุปกรณ์ครับให้เป็น max นะครับนี่นะอ่าก็คือเลเวลเต็มนะครับเราก็สามารถ boost ขึ้นไปเป็นของฟ้าได้ครับอ่าพอของฟ้ามันก็จะเป็นของส้มนะครับแต่ของส้มเนี่ยจะยากหน่อยครับปกติแล้วเขาจะไม่ทำกันนะครับโดยการที่เราจะเอาของส้มเนี่ยมาสังเคราะห์ให้เป็นของม่วงนะครับเพราะว่ามันใช้อุปกรณ์หรือทรัพยากรที่ค่อนข้างเปลืองนะครับปกติแล้วเขาจะทำการ craft กล่องนี้ครับนี่ก็คือมันจะเป็นกล่องแปนนะครับเขาเรียกว่าแปนนะถ้าเรา craft กล่องแปนเสร็จครับผมเราจะได้แปนอาวุธครับมาขึ้นเป็นของม่วงเลยโดยไม่ต้องการทำอัปเกรดหรือตีบวกอะไรให้ถึงสิบห้าอะไรครับเอาแปนตัวนี้ครับที่เราทำการ craft ได้เนี่ยขึ้นเป็นอาวุธม่วงเลยครับแต่ปัญหาก็คือว่าเราต้องเก็บทรัพยากรค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับไม่ว่าจะเป็นแร่ทาร่าที่เราจำเป็นต้องฟาร์มครับ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย หรือถ้าใครไม่อยากฟาร์มก็เติมเข้ามาก็ได้ครับราคาค่อนข้างถูกนะครับสำหรับแร่หรือคริสตัลนะครับผมเราก็ต้องเก็บโดยการย่อยอุปกรณ์นะครับในส่วนของคริสตัลตรงนี้เนาะยิ่งเราย่อยอุปกรณ์เราก็จะยิ่งได้คริสตัลเยอะมากขึ้นนั่นเองครับนี่คือการขึ้นของม่วงนะครับโอเคในการหาแร่ครับอ่ะทีนี้ผมจะพูดในส่วนของว่าวิธีการหาเงินหรือหาแร่นะครับสำหรับตัวนี้สำหรับตัวเกม avatara ครับในการหาเงินเนี่ยเราจะไปหาในส่วนของตัวแรกก็คือเราจะหาอยู่ที่โรงดันครับเรามาที่ตัว dungeon ครับ dungeon เนี่ยมันก็จะมีหนึ่งดันครับ Elemental Dungeon นะครับสำหรับ Elemental Dungeon เนี่ยมันก็คือ dungeon level นะครับก็จะเข้าได้ตั้งแต่เลเวลห้าสิบขึ้นไปอืมใครถึงเลเวลห้าสิบครับก็สามารถเข้าได้ตรงนี้แล้วก็จะไล่ตามระดับนะครับเลเวลหกสิบถ้าเราไหวในหกสิบเนี่ยเราก็จะลงเราก็จะมีสิทธิ์ได้นะครับอ่าในตรงนี้นะ ความคาดหวังนะครับ ความคาดหวังคือรางวัลที่เราคาดหวังไว้เนี่ย มันจะได้อยู่ประมาณ หนึ่งร้อย ผมเคยลงและผมจบดันนี้นะครับ ได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ก้อนนะครับ ต่อหนึ่งดัน แล้วผมก็จะไปต่อในดันที่ระดับ หกสิบ นะครับ ก็จะได้อีกนะ สองร้อย อ่ะโอเค เดี๋ยวผมจะลองดันให้กับเพื่อนๆดูนะครับ คือใน skill ที่ผมเอามามันเป็น skill หมู่นะครับ มันจะเรียกมอนมาแล้วผมจะดันยากมากนะครับในตัว dungeon เนี่ย ถ้าแบบว่าถ้าผมเอาตัว skill ที่ไม่ใช่ skill หมู่มานะอืมมันจะดันค่อนข้างง่ายเหมือนกันครับ แต่นี่แบบผมเอา skill หมู่มาโอ้โหดันยากเกิน เออเราสามารถเปลี่ยน skill ได้อ่าเราจะเห็นนะครับนี่ได้แค่คูณหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ได้แค่สองก้อนนะเพราะว่ามันคูณหนึ่งนะอ่าเดี๋ยวไปเรื่อยๆครับ มันจะมีดันอยู่ประมาณสิบชั้นนะครับ ในการลงดันทุกครั้งครับผมก็จะขออธิบายนะครับสำหรับรายละเอียดของมัน รายละเอียดของดันเนี่ยมันก็จะมีแบบว่ามีประสิทธิภาพนะครับในคุณสมบัติของการโจมตีของมอน ถ้าเรานะครับได้บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้ก็ ก็หมายความว่านะครับเราเนี่ยสามารถชนะทางของมอนได้ โดยการทำการโจมตีนะครับ damage ที่เราโดนออกไปเนี่ยก็คือจะเพิ่มขึ้นมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ บางชั้นนะครับที่เราเนี่ยจำเป็นต้องแบบว่าไปสุ่มคุณสมบัติใหม่ เพราะว่าธาตุของเราเนี่ยแพ้มอนนะครับก็จะลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันครับ ทั้งหมดเนี่ยก็จะมีอยู่ สิบ ชั้นนะครับ ถ้าเราดูตรงนี้เนาะ ตอนนี้คือคุณสมบัติในดันของผมนะครับ เป็นโจมตีธาตุน้ำนะครับ แล้วก็ชนะธาตุไฟก็คือมอนเนี่ยมันเป็นธาตุไฟเนาะ ก็สามารถชนะทางนะครับ ก็จะโจมตีเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเรานะครับติดลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถ้าเราแพ้ทางมอน เราสามารถเปลี่ยนโดยใช้ทองนะครับ สาม ครั้งในการสุ่ม เพื่อที่จะหา เอ่อ เพื่อที่หาธาตุนะครับในการชนะมอนด้วยเหมือนกัน นี่คือรายละเอียดในการลงดันนะครับ ก็จะมีอยู่ สิบ ชั้น และเราก็จะไปลงในชั้นที่เลเวล หกสิบ ต่อไปครับ ทุกครั้งที่เราชนะนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นตัวคูณที่อยู่ข้างหลัง ตัวนี้ก็คือจำนวนคูณจำนวนแร่ที่เราได้นะครับ เก้าคูณหก เลยนะ นี่คือมันจะไปรวมตอนสรุปลงดันสุดท้ายให้กับเราครับ ว่าเราได้กี่ก้อนไปเลย และ อีกข้อหนึ่งครับที่ผมจะย้ำให้กับเพื่อนๆฟังว่าถ้าดันชั้นไหนที่เราไม่ไหวอย่าเล่นต่อนะ เพราะว่าถ้าเราตายในดันนะครับ เราจะเสีย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นทอง ไม่ว่าจะเป็นแร่ ไม่ว่าจะเป็น อี พี นะครับ อันนี้จำไว้เลยนะครับ ห้ามตายในดันนะ เราจะเสีย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือชั้นสิบครับ เห็นไหมมันก็จะหยุดเลยนะครับ นี่คือชั้นสิบจบแล้วเราก็จะมัน เอ่อ เขาก็จะทำการสรุปให้กับเรานะครับ ว่าทั้งหมดเนี่ยก้อนแร่เราได้เท่าไหร่ กล่องเราได้เท่าไหร่ แล้วก็ทอง อี พี โอเค เราไปดูกันครับ นี่ก็คือสรุปครับ ผมได้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ ก้อน งั้นแสดงว่าตัวคูณผมน้อยมากนะครับ นี่คือดวงไม่ดีนะสำหรับวันนี้ ปกติแล้วผมจะได้ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ถ้าดวงดีจริงๆ นี่ก็จะเป็น แปด กล่องนะครับ เราค่อยไปสุ่มหาหินตีบวก อันนี้สำคัญนะครับสำหรับกล่องนี้ อี พี ก็ได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเรากลับไปที่หมู่บ้าน อันนี้ก็คือแร่ที่เราได้มานะครับ เราจะเห็นตรงนี้เนาะ ก็คือมี เจ็ดสิบ นะครับ แล้วก็ แปด กล่อง อ่า รับมาเลยละกัน เราก็จะเห็นแร่เราเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันสามสิบเก้า แล้วครับ โอเค จากนั้นครับในการที่เราหาแร่ในแต่ละวันเนี่ยเราจะหาได้จากที่ไหนได้บ้าง อันที่สำคัญจริงๆครับมันคือระบบในการฟาร์มนั่นเองครับใน map พี วี พี เราจะเห็นรูปดาบไขว้ครับ นี่นะ นี่ก็คือ map ฟาร์มแร่ครับ เราสามารถไปได้เลยตามที่เราตีมอนนะครับ เราเราไหวใน map ไหนเราก็ไป map นั้นได้ครับ การที่เราจะฟาร์มตรงนี้ให้ได้แร่นะครับ อย่าลืมครับมันมีเงื่อนไขก็คือว่าเราเนี่ยจำเป็นต้องไปทุกๆสี่โมงเย็นครับ เพราะว่าแร่เนี่ยมันมีจำกัดนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะสามารถฟาร์มตลอด คือฟาร์มแป๊บเดียวก็หมดแล้วนะครับ เมื่อวานหมดหนึ่งทุ่มเพื่อนๆ คือผมงงมาก ผมจะอธิบายอย่างนี้ครับให้กับเพื่อนๆฟังนะครับ ใน map นี้ map พี วี พี นะครับ มันคือจะ drop อ่ะเราสามารถเช็คดูตรงนี้ได้ครับ เห็นไหมมันจะมีตัวแร่ทาร่าครับ ทุกๆดันเลยที่เป็นแบบว่ารูปดาบไขว้ พี วี พี เนี่ย ก็จะมีแร่ในตัวนี้ครับ เขาจะรีนะครับ ทุกๆสี่โมงเย็น ทุกๆสี่โมงเย็นเนี่ยแร่จะบรรจุเข้ามาใน map ใหม่ทุกๆวันนะครับ เราก็ต้องรีบมาฟาร์มก่อนที่มันจะหมดแบบมีจำกัดนะ ในจำนวนแบบมีจำกัดเนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันครับว่ามีเท่าไหร่ คือผมอยากจะบอกว่าเมื่อวานผมปล่อยตอนห้าโมงเย็น ก็ไปถึงประมาณหนึ่งทุ่มครับ แร่หมด ผมได้แค่สี่สิบห้า เพื่อนๆจะเห็นตรงนี้ครับ จำกัดทาร่าครับ ผมได้แค่สี่สิบห้าก้อนเมื่อวานน่ะ <laughs> นี่ผมต้องรอรีวันนี้ครับ สี่โมงเย็น ผมถึงจะสามารถฟาร์มแร่ได้เหมือนเดิมครับ คือผมงงมาก แล้วผมไม่ได้งงและ เพราะว่าผมไปสืบ และผมไปเดินตาม map มานะครับ ผมไปเห็น bot หลายๆจอลงครับ วันนี้คืองงมากครับ มีแบบ bot ชื่อมันเหมือนกันนะครับ แล้วเป็นลงประมาณสี่จอห้าจอได้ครับ คือเขาฟาร์มคนเดียวนะ แร่มันเลยหมดไวนะครับ อันนี้ก็งงเหมือนกัน แล้วไม่มีใครตีด้วย แล้วผมก็ไปตุ๋ยมาประมาณ สองสาม ตัวนี้แหละ อืม ผมหมั่นไส้อ่ะ ผมไม่ได้ฟาร์มแร่นะครับ โอเค ทีนี้ผมจะอธิบายครับ ปกติแล้วถ้าเราไม่มีร่างทองหรืออวตารทองครับ นี่นะ การที่ผมใส่ร่างทองแบบนี้ครับ ก็หมายความว่ามันคืออวตารที่เติมครับ ผมทำการไปเติมนะครับ ไปเติมตั๋วเพื่อสุ่มหาอวตารสีทองนะครับ ก็คือร่างทองนั่นแหละ พอร่างทองเนี่ยมันให้อะไรเยอะมากครับ ซึ่งถ้าเราจะเล่นแบบฟาร์มเนี่ยมันเยอะ ดูค่าสถานะตรงนี้ก็ได้ครับ เพิ่มความเร็วในการโจมตีลด skill cooldown ต่างๆนะครับ และสิ่งที่สำคัญในการฟาร์มแร่ก็คือขีดจำกัดในการฟาร์มทาร่าครับ ต่อวัน แปดพันห้าร้อย นะครับ เพื่อนๆจะเห็นตรงนี้ ผมสามารถหาแร่ต่อวันได้นะครับ แปดพันห้าร้อย ก้อนนะครับ ต่อวันและมารวมนะครับ ทำไมเพื่อนๆจะเห็นตรงนี้ว่าเป็น เก้าพันห้าร้อย เพราะว่าผมเอามารวมกับประจำวัน หนึ่งพัน ปกติแล้วนะครับ ถ้าใครไม่มีร่างอวตารนะครับ หรืออวตารเนี่ยที่เราทำการสุ่มหรือไปซื้อมาในตลาดกลางนะครับ เราจะเห็นตลาดกลางตรงนี้เนาะ ตลาดกลางอวตารนะครับ ก็จะมีคนขายเยอะมากโดยใช้เพชรแดงในการซื้อนะครับ นี่เห็นไหมราคาขึ้นแล้วนะครับผมในตัวของผมเนี่ยโอ้ถ้าผมขายนะ สามพันสี่ร้อย นะครับเพชรแดง ซึ่ง สามพันสี่ร้อย เพชรแดงก็ราคาค่อนข้างสูงนะครับ แต่ผมไปสุ่มมาเนาะสุ่มในเว็บนะครับ แล้วก็เอามาใช้งานในเกม คือพวกนี้นะครับ เราสามารถซื้อได้เลยเติมเพชรแดงนะครับ ก็แล้วแต่หรือว่าถ้าใครอยากสุ่มก็สามารถนะครับเข้าไปในเว็บเดี๋ยวผมพาเพื่อนไปดูนะ เราก็จะเห็นนะครับ ผมก็จะได้ แปดพันห้าร้อย จากอวตารและก็มาบวกกับ หนึ่งพัน ต่อวันนะครับ มันก็จะกลายเป็นสามารถเก็บหาแร่ได้ เก้าพันห้าร้อย ก้อนต่อวันครับ แต่ปัญหาก็คือจะหายังไงให้ถึง เก้าพันห้าร้อย ครับ เพราะว่าแร่มันมีจำกัด ทุกคนก็ต้องฟาร์มในดันเพื่อหาแร่ตอน สี่โมงเย็นอยู่แล้วใช่ไหมครับ มันก็จะหายาก ฉะนั้นแล้วครับวิธีที่เราจะหาแร่จริงๆนะง่ายๆเลยครับ เราเนี่ยถอดอวตารของเราออกเลยครับ ถ้าใครมีนะ ถอดออกอย่างนี้เลยครับ สมมุติว่าปลดออกมาครับ เราก็ทำการเอาไปเข้าในส่วนของอ่าหรืออวตารเนี่ยของเรานะ เอากลับไปที่บ้านนะครับ โดยทำการส่งตรงนี้ครับ นี่กดส่งแล้วมันจะเข้าไปในเว็บครับ แล้วเว็บเนี่ยก็จะเอาไปขุดนะครับ แต่มันจะจะมี cooldown นะ ถ้าเราเอาส่งไปนะครับ แต่ผมไม่เอาไปส่งนะสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่อยากเอาไปส่ง แต่ผมไม่เอาไปส่งครับ ผมจะเอาไว้ใช้ฟาร์มนะครับ เพราะว่ามันให้อะไรเยอะมากนะครับในการฟาร์ม ซึ่งมันจะช่วยให้เราแบบว่าตีมอนฟาร์มมอนอะไรต่างๆได้ครับ ถ้าเราจะเล่นแบบทำตัวละครเนาะ มันก็จะได้เหมือนกันครับ แล้วถ้าคือถ้าเราฟาร์มแล้วเราแรงๆนะครับ รีบไปฟาร์มในส่วนของแร่นะครับ เราก็จะได้เยอะมากต่อวันนะครับ มันก็จะคุ้มกว่าในการที่เราไป staking ในเว็บนะครับผม อันนี้ก็คือวิธีในการทำรายได้อีกวิธีหนึ่งนะ เอาล่ะ ทีนี้เรามาดูอัตราแลกนะครับสำหรับตัวเกมนี้ อัตราแลกเนี่ยก็เพื่อนๆกดมาตรงนี้ครับ แลกเปลี่ยนทาร่านะครับ อ่า เราก็จะเห็นว่าเราเนี่ยจำเป็นนะครับต้องมีแร่อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าร้อย นะครับ เราก็จะแลกเป็น หนึ่งหมื่น ทาร่านะครับ ก็หมายความว่า หนึ่งต่อหนึ่ง นั่นแหละอัตราแลกนะครับ ถ้าเราหาทาร่าในเกมได้ก็หมายความว่าเราได้ทาร่าในส่วนของโทเค็นนะครับ สามารถแลกออกไปขายได้นะครับ แต่ก็จะเสียค่าธรรมเนียมนะครับ อยู่ประมาณห้าร้อยก้อนเนาะ โอเคเนาะ ทีนี้ครับผมจะพาเพื่อนเนี่ยไปดูว่าถ้าเราแลกออกจากตรงนี้แล้วเราจะไปอ่ามันจะเข้าที่ไหนนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ wallet ละกันครับ ในส่วนของ wallet ครับ ถ้าเราเข้ามาในหน้าเว็บหรือลิงก์ใต้คลิปของผมนะครับ เราก็จะเห็น wallet นี่คือเกม avatara ครับ เรามาเห็นตรงนี้นะครับ อ่า ตรง mining นะครับ mining เนี่ยก็คือหมายความว่าซื้อตั๋วในการสุ่มนะครับ อ่า เรา เราเนี่ยจำเป็นต้องไปซื้อตั๋วตรงนี้ครับ เราเข้ามาตรงช็อปก็ได้นะครับ แล้วก็ไปซื้อตั๋วตรงนี้ ผมเนี่ยทำการซื้อสองตั๋วนะครับ ผมใช้งบประมาณอยู่ที่ประมาณแปดร้อยนะครับ ผมซื้อแปดร้อยนะ ผมได้สองตั๋วอย่างนี้ครับ เราจะจ่ายโดยใช้น็อกก็ได้ครับ เราจะซื้อโทเค็นเข้ามาแล้วก็มาแลกเปลี่ยนเป็นน็อกนะครับ chain ที่ใช้นะครับเป็น chain K นะเพื่อนๆนะ ใช้ chain K อย่าลืมครับใช้ chain K ซื้อ K เข้ามาแล้วก็ swap เป็นน็อกครับแล้วก็เอามาซื้อตั๋วนะครับ ตั๋วก็จะเอาไปสุ่มตรงนี้ครับนี่กดสุ่มตรงนี้เลยเนี่ยพอเราสุ่มนะครับเราก็จะมีสิทธิ์ในการลุ้นรับอ่าถ้าได้ตัวทองนะครับขึ้นไปเนี่ยมันก็จะ work มากๆ เพราะว่ามันค่อนข้างดีเอาไว้เล่นในเกมก็ได้ หรือเราจะเอามาขุดในเกมก็ได้ครับ การขุดนะครับถ้าเราได้สมมุติว่าเราได้มาใช่ไหมผมจะพาเพื่อนไปดูตัวขุดของผมนะครับ ผมซื้อมาสองตั๋วนะครับ แล้วก็สุ่มผมได้ตัวฟ้าตัวหนึ่งนะแล้วก็ตัวทองผมเอาเข้าในเกม ผมไม่ได้เอามาขุดในเว็บนะครับ นี่ก็คือตัวฟ้าที่ผมเอาไปขุดนะครับ ถ้าเราเอามาขุดนะ เราก็ฝังไว้ในสล็อตนะครับ เขาก็จะมีแจกฟรีให้กับเราสองสล็อตครับ ถ้าเราสุ่มอวตารมานะครับ เราก็เอามาลงในสองสล็อตนี้อ่ะผมจะกดให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ก็คือผลผลิตนะครับ ต่อวันเนี่ยเขาก็จะให้เราเลยครับ ก็ให้กล่องสุ่มมาด้วย แล้วก็ในส่วนของโทเค็นทาร่านะครับ นี่เราก็กดเคลมทุกวันเลยนะครับ อ่า แล้วแต่ว่าเราจะปล่อยไว้ก็ได้ครับ เขาก็จะสะสมอยู่อย่างนี้แหละ สะสมตัวเหรียญให้เราอยู่ตลอดนะครับ เราก็กดเคลมมา มันก็จะมารวมนะครับ อยู่ตรงนี้ นี่ก็คือเหรียญทาร่าที่ผมทำการ staking อยู่นะครับ เราก็สามารถกดดู record ได้นะครับ แต่ผมต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่าอันนี้ไม่อยากกาวไม่อยากให้อะไรกับเพื่อนๆเลยนะครับ ซึ่งมันได้น้อยมากๆนะครับ ตัวเหรียญเนี่ยมันได้น้อยมากครับ แล้วตัวเหรียญเนี่ยมูลค่าของมันมันก็น้อยเหมือนกันนะครับ มันไม่ได้เยอะนะ ถ้าตัวเหรียญเนี่ยทาร่าเนี่ยมันมีมูลค่านะครับ เราก็จะมองว่าตัวเหรียญทาร่าในการ staking ต่อวันมันก็จะเยอะเหมือนกันใช่ไหมอืม สูงสุดแล้วนะครับ ถ้าเราจะทำได้จริงๆ ถ้าเราหาทาร่าได้ หนึ่งหมื่น ต่อวันนะครับ ก็หมายความว่าเราจะได้วันละ สามสิบ บาท อันนี้ผมคิดมาให้แล้วนะครับ วันละ สามสิบ บาทนะ แต่ลองดูนะครับ ผม staking ตัวฟ้า หนึ่ง วันเนี่ย เพื่อนๆจะเห็นนะครับ ที่ผมถอนออกมานะ ก็จะมี สี่สิบ อ่า แสดงว่าผมได้วันละ สี่สิบ นะครับ อันนี้เป็น สอง วันใน แปดสิบ ที่ผมถอนออกมานะ อ่า ทาร่าวันละ สี่สิบ คิดดูนะครับ ตัวฟ้าในการ staking แต่ตัวทองผมไม่ได้เอามา staking นะครับ ผมเอาเข้าไปเล่นหรือไปฟาร์มเหรียญ อ่า แร่ทาร่าในเกมเนาะ เออ มันคนละอย่างนะครับ แต่ถ้าเอาไปฟาร์มแร่ทาร่าในเกม มันจะได้เยอะกว่า staking อยู่แล้วเนาะ แต่ถ้าเราไม่ได้เล่นนะครับ ไม่ได้เล่นเกมเนี่ย เราเอาตัวอวตารของเราเนี่ยมา staking กินดอกเบี้ยยาวเลยก็ได้ครับ แต่การที่จะหาทาร่านะครับ ทาร่าต้อง หนึ่งหมื่น ได้ สามสิบ บาทนะ เพื่อนๆลองคิดดูตรงนี้ครับ ให้ตัดสินใจกันเองนะครับ ในการลงทุนนะ ผมไม่ได้แบบว่าจะมากาวเกมอะไรให้เพื่อนๆดูนะครับ ผมบอกได้แค่ว่ามันได้น้อยมากๆ แล้วก็ราคาไม่ได้แบบว่าดีเวอร์อลังการนะครับ ตัดสินใจเอาเด้อ โอเค เราก็จะเห็นระบบในการหาเงินแล้วนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราได้ตัวทาร่ามานะครับ เราจะไปทำอะไร มันก็จะไปเชื่อมในตัวของ Wallet ครับ Wallet มันอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เรากดที่ตรงนี้นะ มันจะเข้าไปใน Wallet ของ Nox ครับ นี่ตรงที่เราเชื่อมตอนแรกเลยครับ นี่พอเราเชื่อมเข้ามานะครับ มันก็จะเข้าไปใน Nox ครับ พอเราทำการล็อกอิน Nox ครับผม นี่เห็นไหมเหรียญทาร่าที่ผมมีอยู่นะครับ เราก็ทำการ swap อย่างนี้ครับ อ่า สมมุติว่าผมมีอยู่ประมาณ สองร้อย นะครับ สองร้อยเจ็ดสิบสอง สองเจ็ดสอง นะครับ swap ออกมาครับ มันก็จะเป็นจำนวน น็อกแบบนี้ครับ confirm เลย นี่ แต่การ confirm ทุกครั้งครับ เขาก็บอกว่าคุณเนี่ยจำเป็นต้องมีน็อกนะครับ อย่างต่ำเนี่ยหนึ่งน็อกนะใน wallet นะครับ ก็ไว้จ่ายค่าธรรมเนียมหรือว่าอาจจะเป็นกฎของตัว wallet ก็ได้นะครับ ต้องเตรียมน็อกไว้หนึ่งน็อกนะทุกครั้งเขาถึงจะให้เราทำการ swap นะครับ ผมก็ทำการ swap ขายลองดูแล้วนะครับ หนึ่งครั้งนะ เราจะเห็น history ตรงนี้ก็ได้ครับ นี่คือ history นะครับที่ผมทำการ swap ในตัวของ น็อก นะครับ แล้วก็เอาไปขายอยู่ที่ marketplace นะ เห็นไหมอ่า นี่คือรายละเอียดนะครับ ตัวกระเป๋า wallet นะครับของเกมนี้เราก็ตัดสินใจกันเองนะครับ ใครจะลงทุนใครจะเล่นยังไง ผมก็แนะนำให้เพื่อนๆอยู่ประมาณนี้นะ วิธีการเล่นเกมนี้นะครับ หรือใครที่ขี้เกียจฟาร์มแล้วนะครับ หรือขี้เกียจเล่นเราก็สามารถเอาอวตารของเราเนี่ยกลับคืน แล้วก็มา staking แล้วก็ปล่อยแบบยาวๆเลยก็ได้ครับ แล้วค่อยๆมาเก็บทีเดียวนะครับ มาเก็บทีเดียวแล้วก็ค่อย swap ทีเดียวก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นวิธีของผมนะครับ เพราะว่าผมได้เติมไปแล้วประมาณ แปดร้อย บาทนะครับ ก็ได้มา สองตัว ผมอาจจะฟาร์มไปสักระยะหนึ่งก่อน เพื่อดูสถานการณ์ของตัวแรกของทาร่าในเกมนะครับ ว่ามัน drop ดีหรือเปล่า ซึ่งผมก็ทำตัวมาเรื่อยๆนะครับ ก็อัปเกรดตัวละครของผมเนี่ยที่มันค่อนข้างเติมเต็มจำนวนนะครับ จำนวนที่ผมต้องหาให้ได้เนี่ยก็คือ เก้าพันห้าร้อย นะครับ ถ้าผมหาได้วันละ เก้าพันห้าร้อย เนี่ยในตัวละครของผมนะครับ มันก็อาจจะมันอาจจะคุ้มกับการลงทุนของผมคำว่า แปดร้อย นะครับที่ซื้อตั๋วมา แต่ถ้ามันไม่ไหวจริงๆนะครับ แร่มันหมดไวเหมือนเมื่อวานนะ ผมอาจจะเอาตัวอวตารของผมนะครับ กลับคืนสู่เว็บไซต์แล้วก็ไป staking แล้วก็ปล่อยยาวๆเลยนะครับ อันนี้เป็นวิธีนะครับที่ผมจะเล่นเกมนี้นะ ว่าเออจะไหวหรือเปล่า แต่จากที่ผมดูทรงแล้วนะครับ เมื่อวานเนี่ยที่ผมไปฟาร์มก็คือฟาร์มที่อ่าอากูโดนะครับ ซึ่งผมเห็นบอทหลายจอมากแล้วลง แล้วผมก็ฟาร์มแบบโอ้โห แป๊บเดียวนะครับ ผมได้แค่ สี่สิบห้า ก้อนแล้วหมดนะ คืองงมากนะครับ เมื่อวานผมก็ได้เห็นว่าเออบอทมันเริ่มลงแล้วครับ แล้วสิ่งที่ผมจะทำตอนนี้ก็คือผมไม่อยากเวลต่อแล้ว ผมไม่อยากทำตัวละครต่อเลยนะครับ ผมจะทำการสร้างรายได้โดยการที่เอาตัวนี้ครับ เพื่อนๆดูนะ ผมจะเอาตัวนี้ครับ โดย avatara นะครับ ผมจะเอาตัวอวตารนะ ปลดออกอย่างนี้ครับ แล้วผมจะเอาตัวอวตารของผมนี่กดส่งตรงนี้นะครับ ใครที่อยากจะลงทุนหรือไปซื้อเพชรฟ้าในกลุ่มนะ อันนี้ก็อาจจะเป็นวิธีการสร้างรายได้อีกรูปแบบหนึ่งก็ได้นะครับ มันจะเข้าไปในตัว wallet หรือเว็บไซต์ตรงนี้ให้กับเราเองนะครับ แต่ปัญหาก็คือมันจะติด cooldown นะ มันไม่ใช่แบบว่ามันเข้ามาเลยนะครับ มันจะติด cooldown นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้ตรงนี้แล้วครับ ถ้าติด cooldown เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะติดอยู่ประมาณหนึ่งวันนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูนะหนึ่งวันนะครับเราก็จะสามารถเอามาขุดได้นะตรงนี้ผมก็จะปล่อยอวตารของผมนะครับเข้าไปขุดตรง mining ตรงนี้เป็นสองสล็อตพอดีครบนะครับแล้วก็จะปล่อยยาวๆเลยแล้วเราจะมาอัปเดตกันอีกทีครับว่าผมจะอัปเดตในวันที่ยี่สิบแปดนะครับก็ตีจากนี้ไปห้าวันผมจะได้เอา ผมจะได้เหรียญทาร่าเนี่ยอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับจากการ staking ห้าวันแล้วเราจะคำนวณได้นะครับว่าถ้าผมมีสองตัวระหว่างร่างส้มกับร่างฟ้าเนี่ยสองตัวนะครับในระยะเวลาหนึ่งเดือนหนึ่งปีเราจะได้ เหรียญทาร่าเนี่ยอยู่ประมาณเท่าไหร่แล้วเราจะรู้ว่าเออในการหารายได้ของเราเนี่ยเราจะคืนทุนอยู่เท่าไหร่เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันในวันที่ยี่สิบแปดนะครับสำหรับเกม avatara เนาะฝากไว้เท่านี้ครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับผม